จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันศุกร์เด้อจ้าป้าจ้าเฮาสิพาเขาไปส่งเด็กน้อยนักเรียนจ้า ป้าจ้า
สวัสดีครับ ไปโรงเรียนกันนะครับ
จ้าบัดนี้เด็กน้อยก็ได้เลิกโรงเรียนมาฮอดนาแล้วเด้อจ้าก็สี่โมงแลงแล้วจ้าเฮาก็สิพากันหลกกา หลกกาแล้ว ก็สิได้พากันไปไถนาไว้จ้ามื้ออื่นก็สิได้ดำนาจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งว่ากาส่ำใดล่ะจ้า ฟ้าก็พอหลกอยู่จ้าพุ่น ต้นกล้าไปเลี้ยงควายจ้า หลกง่ายบ่ฟ้ากา ได้จักมัดแล้วพอสิบมัดไป
หนึ่งสองสามสี่
มันแข็งอยู่บ่
แปดเก้าสิบแข็ง
กำลังมัดม้นดำพอดีนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สี่ห้าสิบ
หึ
ครับในสามสิบมัดแล้ว
ติ
เออ เอาไงวะเนี่ย
กล้ากะลกง่ายอยู่เด้อจ้า เฮาสิลกจักมัดมื้อนี้
สี่สิบพ่อ
ติ ลกหลายดำบ่ทันเด้
ลูกหลายที่ดำ
ดำมื้อละสองชั่วโมงสามชั่วโมงแม่จ้าบ่ได้ดำเบิดมื้อแม่จ้า หลายเวียกจ้า ดำตั้งแต่ครอบครัวเฮานี่แม่จ้าบ่ได้ดำบ่ได้จ้างคนจ้า โอ้แอวยาว คือได้นั่งเก้าอี้แท้วะ
เอวยาวโพด นั่งหลกเลย
สิไปไถนาแล้งไว้แม่นบ่ฟ้านี่
ไถให้นั่นล่ะให้ ให้ใต้ละฟ้าให้โคเสีย
อันกล้าสั่นจานเฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้จานมันพอมัดมนนี่ล่ะค่ะ จ้าเดือนสี่ห้ามื้อจ้า กล้าเหียนอันก้มลกบ่ได้ ปวดเอว
ตัดออกนิ้วนึง
เขียนพูด เรา
ฟ้า
คลิปเนาะ
ครับ
ดำสักมือหรือเปล่า ดำหน้าสองเดือน
<laughs> เซ็นสัญญาณไว้สองเดือนติ
เป็นสัญญาไปสองเดือนเลยเป็นหน้าปี
<laughs> ปีกายก็ดำสองเดือนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดำนาสองคนดำสองเดือนจ้า
ปีนี้ก็สองเดือนนี่ก็คุณแล้วเดือนสิงหา
ตกเดือนละคน <laughs> ตกคนละเดือน
แล้วเดือนสิงหาคุณละ กำหนด
มาเด้อจ้ามาหลกกาหน่อยน้ำกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่จ้ากาบ่ขาด
ถึงยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา
แข็งดีอยู่ที่ดีอยู่ดี
โอ้โห
ลกเทละหลายกับบ่ได้ค่ะ มันกล้าน้อยมันขาดมันอ่อน
อ่อนไหม ต้นมันยังอ่อนเหลวอยู่ จับก็ได้หลายขาดเลย
โอ้ยก้มลกกับบ่ได้จ้ามันปวดแอวนางลกจังซี่ล่ะ
ฝากว่ามาจากบาทซ้ำ
สาม สามบาท
มาละสามบาทนี้
มันละสามบาท สามบาทก็ทำนี่แหละทำห้องลกนี่แหละ
มันละสามบาท แต่หน้าเลยไปฝาก ทำหมด
จ้าบัดนี้เฮาอั่นลกกาแล้วแล้วเฮากันสิได้ไปไถนาแล้งใบเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มื้ออื่นก็สิได้ดำนาจ้า ได้สี่สิบมัดจ้ามื้อนี้ อันลกมื้อละสี่สิบมัดจ้า
เป็นไหมล่ะ
ตาติดบ่ล่ะฟ้า เอาน้ำมันใส่คือเพิ่นว่าบ่ มันติดง่ายอยู่บ่ใส่คือเพิ่นว่า
มันขนกุละ มันเบิด
เอาเอาเอาตีวานบ่ติดโอ้ควัน ควันเข้าปากคน จ้าบัดนี้กำลังเตรียมรถลงไปไถนาได้จ้าบัดนี้ ยังบัดนี้เอาแนวเหยียบใส่เตะบัดนี้ ฟ้ากันแลมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้าฟ้าแลฟ้ามืดมาอีกแล้วคุณ สายยาง จ้าเขาก็สิไปไถมาแตะพูนจ้าไฮไตก่อนจ้าคุณดำไล่ขึ้นมาแตะไฮไตคุณจ้า ฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว จ้านี่แหละจ้าให้เฮาวานมื้อนั้นจ้าวานแล้วก็น้ำมาท่วมจ้ามันเกิดบ่ดีค่ะมันเกิดห่างๆก็เลยไถดำใหม่จ้านี่ มันเกิดห่างมาโตงมาเตงจ้าก็เลยน้ำมาขังพอดีก็เลยสิได้ไถดำใหม่จ้า โอ้เอาไม้ห้องตีนมาใส่น้ำตน คุณคุณน้องอยากไถนะจ้าผุนยืนถ้าเบิ่งอ้ายอยู่พุ่น ที่แรกเลี้ยงควายอยู่พุ่นจ้าเห็นไอเอารถไถหน้าลงมากันแลนลงมาเลยจ้า <laughs> ต้นกา จ้าบัดนี้เห็นไอไถก็อยากไถจ้ามาเปลี่ยนไอไถแล้วจ้า เอาเปลี่ยนกันไถ เห็นไอไถก็อยากมาไถที่แรกเลี้ยงควายอยู่พุ่น จ้าฟ้าแหล่ฟ้าห้องมาแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้เฮากัน <coughs> ได้หลกกล้าไถนาจ้า ฝนกับฟ้ากสิมาแล้วจ้าเฮาก็สิได้ปิดโทรศัพท์ไว้จ้า จ้าคลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก็แล้วจ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนา นำเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า เฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะมื้อนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย